ครับสวัสดีครับที่ทุกท่านได้รับชมอยู่นี้นะครับก็คือเพจของหมอปุญนะครับสักลายมือเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรีนะครับคนที่อยู่ข้างหน้าของผมนี้ครับกลับมาซ้ำรอบที่2นะครับรอบที่2วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันสัมภาษณ์กันความรู้สึกดีๆเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวขอทราบชื่อเล่นครับผม
หยุดนะ
ชื่ออะไรนะ
หยุดหยุด
คุณยุทธ
ครับผม
ขอเรียกว่าพี่ยุทธแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยได้รู้จักกับเพจหมอปุญตอนแรกได้ยังไงครับ
ตอนแรกก็ไปส่งเพื่อนไปสักที่ชลบุรี พอไปถึงปุ๊บเพื่อนเขาก็แนะนำว่าอาจารย์เขา บารมี ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเราก็เลยทำ ลองสักดู
ลองสักอ๋อ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะ ทำจริงจังแต่พอทำไปแล้ว
ก็คือหมายถึงว่าเราขับรถพาเข้าไป
ใช่ครับผม
คือไม่ได้ตั้งใจไม่ได้รู้จักก่อนเลย
ไม่รู้จักเลยฮะ
อ๋อก็เลยตัดสินใจสักวันนั้น
ใช่ครับผม
พอหลังจากสักวันนั้นแล้ว
พอสักจากวันนั้นเสร็จปุ๊บ มารุ่งเช้าอีกวันหนึ่งก็มีโชคก้อนโตมาก
โชคก้อนโตมาก
น้องแสนเลย
ลองแสน
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ ศรัทธา
ครับผม
มีโชคโชคดีตลอดฮะคือ
โชคดีตลอด
มีโชคทุกงวดในด้านเสี่ยงโชคนะฮะ
ในการเสี่ยงโชค
<laughs> ใช่ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็หน้าที่การงานก็ราบรื่นดี
ครับผม
เพื่อนสนิทมิตรสหายก็ อุดหนุนจุนเจือตลอด
ครับผมแล้วก็ล่าสุดก็ไป อาบน้ำมนต์
ไปอาบน้ำมนต์แล้วก็
ไปสัก
สัก
บัวอยู่ข้างหลัง
บัว ครับผม
ก็หลังจากสักบัวมาก็ ปังเช่นเคยอีกไหมครับ
ก็ ตลอดครับผม
ตลอด
ตลอดทุกงวด
ตลอด ก็คือเอาง่ายๆว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณกี่เดือนแล้วฮะ
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
ครับก็คือจาก3 เดือนกว่านะครับจนถึงวันนี้ก็คือปังตลอด
ฟังตลอดครับ
นะครับ ก็เลยมาเป็นที่มาของวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
อยากให้ฝากครับพี่อยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังรับชมคลิปนี้อยู่ที่เขากำลังลังเลที่เขากำลังแบบลังเลว่าอย่างนั้นอย่างนี้สักไปมันจะเส้นอะไรอย่างเงี้ยครับลองแบบเหมือนเนี้ย
ก็ง่ายๆครับผมคือถ้าศรัทธาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง ครับผมง่ายๆเลย
ง่ายๆโอเคครับก็มีความรู้สึกยังไงครับบ้างครับกับทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตำหนักกับทางหมอปุญ
ครับผม ตั้งแต่มาสัมผัสแล้วรู้สึกว่า สำหรับตัวผมนะ ดีขึ้นเยอะ
โอเคครับ
ดีขึ้นมาก
คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสะพานบุญเป็นรีวิวนะครับ
ๆครับผม
หลายๆช่องทางให้กับคนที่กำลังลังเลหรือว่าชีวิตหาทางออกนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้หิมขอขอบคุณพี่ยุทธนะครับที่เป็นอีกรีวิวดีๆหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ขอขอบคุณและสวัสดีครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับผม